มาดูวิธีสร้างเพจบนโปรไฟล์ Facebook นะคะสำหรับใครที่ต้องการอยากจะมีเพจส่วนตัวนะคะ ใครที่ยังทำไม่เป็นมาดูขั้นตอนวิธีสร้างเพจกันค่ะ วิธีสร้างเพจบนโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ ให้เป็นเพจสาธารณะ เข้าไปที่แอปของ Facebook ไปที่สามขีดมุมขวาด้านบน ไปที่หัวข้อด้านล่างตรงคำว่าเพจนะคะ แตะเข้าไปได้เลย ไปที่เครื่องหมายบวกคำว่าสร้างค่ะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ เราจะสร้างเพจหรือจะสร้างโปรไฟล์ส่วนตัวเพิ่มก็ได้นะคะ วิธีนี้คือเราจะสร้างเพจสาธารณะนะคะ แตะเข้าไปได้เลย แล้วกดถัดไป ตั้งชื่อเพจของคุณค่ะ แตะชื่อเพจของเรานะคะ พอเราใส่ชื่อเพจเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดถัดไป หมวดหมู่นะคะ ว่าเราจะขายอะไรนะคะ เกี่ยวกับเพจของเรานะคะ ก็แตะชื่อร้านของเราได้เลย แล้วก็กดสร้างค่ะ หลังจากกดสร้างแล้วนะคะ ให้กดเลื่อนไปค่ะ กดหัวข้อด้านล่างนะคะ สร้างเนื้อหานะคะ และเชื่อมต่อกับแฟนๆนะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อ ใส่คำอธิบายค่ะ ว่าเราเป็นร้านขายอะไรนะคะ ข้อมูลติดต่อนะคะ เป็นเบอร์โทร เป็นอีเมลนะคะ เราจะใส่ภายหลังก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้กดถัดไป ใส่รูปค่ะ รูปโปรไฟล์ของร้านเรานะคะ แล้วก็รูปปกค่ะ แตะไปที่รูปกล้องนะคะ แล้วก็ใส่รูปค่ะ รูปโปรไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ส่วนรูปปกก็แตะรูปกล้องเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดถัดไป กดถัดไปค่ะ กดถัดไป กดเรียบร้อย เพียงเท่านี้เพจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับชื่อเพจบน Facebook นะคะ เราสามารถแก้ไขเปลี่ยนชื่อได้ทุก หกสิบ วันเหมือนกับโปรไฟล์ Facebook หลักของเราเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็สร้างได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ